ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โรงอาหารอยู่ตรงไหนครับ
ครับผมเดินตรงเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
โจมาแล้วครับ
ยังเลยครับ
วันนี้เราอยู่กับกองถ่ายคายอ้อนะครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วันนี้ดารานักแสดงมาเยอะมาก
เชิญเลยครับผม
เดี๋ยวพี่ดิวมาพี่ดิวมาสายจังหน่อย สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้มาเจอ ผู้บริหารนะครับค่ายเพลง ค่ายเพลงแสนล้านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่โตเกียวมิวสิกเหรอ
วันนี้ไม่ใช่วันนี้ภาพยนตร์คายอ้อ
ไม่ใช่ภาพยนตร์คายอ้อนะครับ วันนี้มาถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ทุกคนแล้วก็วันที่
อันนี้คือตื่นยังนี่
ตื่นตื่นบ้างว่าตื่นบ้าง
อันนี้ก็ยังไม่ตื่นเลย
หนูได้นอนยัง
ยังไม่ได้นอนนะฮะก็
วันที่สิบเอ็ดต้องเจอกันนะครับ ที่โตเกียวมิวสิก
นี่เขาจะเป็นนักร้องแล้วนะเนี่ยจากจากพ่อค้าจากพ่อค้าสู่นักร้องมืออาชีพวันที่สิบเอ็ดนี้
หนึ่งโชว์ อ่า วันนี้เขามาเล่นฉากบูบเหรอฉากคายอ้อ
<laughs> จะเป็นยังไง เขาว่ามี
ต้องรอชม
มีมีบูมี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 บูมีตุ้งแช่ด้วย
อ่า
อืม
กินข่าวไป
กินข้าวยังนี่ นี่เขาไป
บอก
ไปเขากินข้าวข้างในยังกินบอก
ทุกคนฝากด้วยนะครับโตเกียวมิวสิกสิบเอ็ดนี้
สิบเอ็ดนี้
แล้วก็เดี๋ยววันนี้รอติดตามกันนะครับ เพราะว่าถ่ายทั้งวันทั้งคืนเลยวันนี้นะครับ
นี่เหรอ ทั้งคืนเหรอ
ก็ถึงสี่ทุ่มไหม
ป๊าดมือนี่เป็นดาราสิ
เออถึงสี่ทุ่ม ฮะ
มือนี่เขาเป็นดาราสิ
<laughs>
มือนี่เป็นนักร้องได้เป็นพ่อค้าเนี่ยมือนี่เป็นดาราหนึ่งบ้านพี่น้อง
เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่น้องนะครับ
ครับผม
บรรยากาศ
บรรยากาศการ ยังล่ะ น่ารัก
อ่ะพี่พี่พี่ผู้จัดการมากิน
ว้าว
เอ กับข้าวกองนะครับดิวจะบอกว่ากับข้าวกองอร่อยมากนะครับ อืม ศิลปินดารามากมาย